ผมได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะฮะเกี่ยวกับเรื่องคดีแตงโม คดีแตงโมเนี่ยวันนี้นัดฟังคำสั่งอัยการจังหวัดนนทบุรีว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้อง เท่าที่ผมทราบข่าวมาวันนี้ก็ยังไม่มีการสั่งฟ้องนะครับค่อนข้าง 100% เลยเนื่องจากตะกี้นี้มีผู้สื่อข่าวหลายสำนักโทรมาหาผมเกี่ยวกับเรื่องคดีแตงโม นะครับผมได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะฮะ นะครับแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะครับแจ้งว่า คดีแตงโมเนี่ยวันนี้นัด ฟังคำสั่งอัยการจังหวัดนนทบุรีว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องเท่าที่ผมทราบข่าวมาวันนี้ก็ ยังไม่มีการสั่งฟ้อง นะครับยังไม่มีการสั่งฟ้องนะครับค่อนข้าง 100% เลยเนื่องจาก คณะทำงานของอธิบดีอัยการภาคหนึ่งเนี่ย ยังรวบรวมพยานหลักฐานและก็ตรวจสอบพยานหลักฐานในสำนวนยังไม่เสร็จสิ้น นะครับยังไม่เสร็จสิ้นคือส่วนในการของร่างฟ้องอะไรต่างๆของอัยการจังหวัดนนทบุรีอันนี้เรียบร้อยมานานแล้วเพียงแต่ นะท่านอธิบดีอัยการภาคหนึ่งและคณะทำงาน นะ ยังรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับยังรวบรวมพยานหลักฐานและพิจารณาไม่เสร็จสิ้นเนื่องจากมีประเด็น ที่เป็นข้อถกเถียงต่างๆมากมายไม่ว่าทั้งทางสังคมหรืออะไรต่างๆเนี่ย นะประเด็นต่างๆเนี่ยที่สังคมยังสงสัยอยู่เนี่ย มันยังอ่าน ยังไม่ตกผลึกอ่ะ นะก็ใกล้แล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนก็คือว่ายังไม่มีการออกคำสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องคนบนเรือทั้ง5คนคดีแตงโมเอาสั้นๆง่ายๆนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับเรื่องคดีแตงโมนะครับนะก็คงเลื่อนไปนะ ตามแหล่งรายงานข่าวเนี่ยแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้เนี่ยน่าเชื่อว่า ไม่น่าจะเกินสิ้นเดือนนี้ เนี่ยครับก็คือเดือนกรกฎาคมเนี่ยครับไม่น่าเชื่อว่าจะเกินสิ้นเดือนนี้ก็คืออาจจะอีกสัก นะเท่าไหร่อ่ะ นะไม่เกิน30วันอะไรประมาณนี้ก็คงจะสั่งฟ้องหลายๆคนถามว่าข้อหาในการสั่งฟ้องเนี่ย น่าจะเป็นข้อหาฆาตกรรมทำร้ายร่างกายหรือว่า ข้อหาประมาท นะครับก็เรียนให้ท่านทราบว่านะเท่าที่ติดตามจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้เนี่ยข้อหาก็น่าจะเหมือนเดิม นะครับน่าจะเหมือนเดิมเพราะว่ายังไม่มีพยานหลักฐานเพิ่มเติมใดๆที่แสดงว่า นะมีเจตนาฆ่าหรือเจตนาทำร้ายอันนี้แหล่งข่าวที่ผมได้รับทราบมาก็ประมาณนี้ นะครับนะครับนี่คือแหล่งข่าวนะครับ นะแหล่งข่าวที่อันนี้ผมเป็นคนตรงไปตรงมานะครับมีอะไรก็เล่าให้ฟัง นะครับเล่าให้ฟังในคดีแตงโมนะครับก็คงจะ ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายส่วนใครจะผิดหรือถูกก็เป็นหน้าที่ของศาลที่จะต้อง นะพิจารณากันต่อไปคือสรุปง่ายๆเท่าที่ผมทราบจากแหล่งข่าวนะที่น่าเชื่อถือได้เนี่ยยังไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอในการที่จะบ่งชี้ว่าเป็นเจตนาฆ่าหรือเจตนาทำร้ายก็คือข้อหาก็คือเหมือนเดิม นะและไปขึ้นศาลแล้วใครจะแพ้ชนะก็เป็นหน้าที่ของศาล นะในชั้นนี้ผู้ต้องหาก็เป็นเพียงแต่คนที่ถูกกล่าวหาก็สู้กันต่อไปนะครับนะ ว่ากันต่อไปนะครับอันนี้คือเรื่องคดีแตงโมนะครับจุกรู คุณมงคลบอกอาจารย์ให้ความรู้ด้านกฎหมายทั้งทางบวกและด้านลบนะครับก็มีสองทางนะครับ นะ